คลิปนี้เรียวๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนโหลดแอปนะครับผม และเคลื่อนย้ายแอปเนาะ เคลื่อนย้ายแอป สมมติอยากได้แอป True ID ไว้ข้างหน้านะครับ กดโอเคค้างไว้นะครับ แล้วกดย้ายนะครับ กดรีโมทเลื่อนได้เลย เป็นแอปโปรดนะครับ เอาไว้ด้านหน้าสุดเป็นแอปดูทีวี แอปที่ 2 เป็นแอป YouTube กดเลื่อนได้เลยนะครับ พอเสร็จแล้วก็กด back ออก โหลดแอปเพิ่ม ลูกค้าอยากได้แอปไหน เลื่อนขึ้นไปที่คำว่าแอปนะครับ Google TV ก็จะแยกไว้ให้นะครับว่าเป็นหมวดบันเทิง เพลงและเสียงนะครับ ลองเข้าบันเทิงดูนะครับ บันเทิงก็จะมีพวกTikTok นะครับ iQIYI VIU ผมอยากได้แอป AIS นะครับ กดโอเคที่ AIS กดติดตั้งได้เลยครับ เอาไว้ดูทีวีนะครับ 3579รอแอปโหลดให้ครบ 100%นะครับ <coughs> รอติดตั้งนะครับผม แอปก็จะขึ้นกำลังติดตั้งนะครับ พอเสร็จแล้วก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ ให้ลูกค้ากด back นะครับ ออกไปที่หน้าจอนะครับ แอปเลื่อนลงมาที่แอปของคุณนะครับ เลื่อนไปที่ด้านหลังนะครับ เราจะย้ายแอป AIS มาไว้ด้านหน้านะครับ กดโอเคค้างไว้ กดย้ายนะครับ เลื่อนไปหน้าสุดนะครับ เป็นแอปโปรดมี 2 แอปแล้วเอาไว้ดูทีวีนะครับ เสร็จแล้วกด back ครับ เปิดแอป AIS นะครับ เอาไว้ดูทีวี กดโอเคเข้าไปที่แอป กดเลื่อนลงมาบรรทัดที่ 3 นะครับ เข้าสู่ระบบนะครับ กดโอเคเข้าไป
รองรับช้างได้จำนวนน้อยกว่าจำนวนที่มีอยู่จริงในปัจจุบัน
เลื่อนลงมาที่คำว่าทีวีครับ
ก็การแก้ปัญหาช้างป่าอย่างยั่งยืนก็คือ
ก็สามารถดูทีวีได้แล้วนะครับ โดยไม่ต้องใช้ดาวเทียม
ต้อง
เปลี่ยนช่องได้เลยนะครับ
แยกพื้นที่อยู่ของช้างกับพื้นที่ทำกินของเกษตรกรออกจากกัน
ช่อง 3ก็ 33
ก็คือต้องเอาช้างกลับเข้าไปอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า
เรียบร้อยครับ ใช้งานได้ กด back ออกนะครับ ออกจากแอปก็เลื่อนลงมาออกจากแอปนะครับ แล้วกดใช่ ออกมาหน้า Home นะครับ ต่อไปเป็นแอป True ID ครับ กดโอเคเข้าไป <coughs> เราเปิดแอปแป๊บหนึ่งนะครับ App True ID นะครับ กดที่ภาษาไทยนะครับ แล้วเลื่อนตามขั้นตอนนะครับ เลื่อนขวานะครับ ให้ครบ 8 นะครับ แล้วกดโอเคครั้งหนึ่งครับผม เลื่อนมาที่ข้ามนะครับ เพราะเราไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับ ก็เข้าไปดูทีวีได้เหมือนกันนะครับ ฟรี
ข้าวรองลงมาคือพืชไร่และ
ก็ได้ ทุกช่องครับผม
ไม้ผลไม้ยืนต้นและอื่นๆ
เลื่อนช่องได้เลยนะครับ ที่ลูกศร
ส่วนที่สำรวจเจอความเสียหายแบบสิ้นเชิงแบบไม่เหลือเลยเนี่ยนะฮะมีเกษตรกรเกือบ
ก็จะมีช่อง
40,000 ราย พื้นที่กว่า 266,000 ไร่
นะครับขึ้นด้านมุมซ้ายนะครับ
รวมมูลค่าความเสียหายกว่า
ก็หรือกดตัวเลขได้เลย ถ้าลูกค้าจำตัวเลขช่องได้นะครับ
363 ล้านบาท แล้วในจำนวนนี้เป็นนาข้าวเยอะที่สุด
ประมาณนี้ กดออกก็กด back เหมือนเดิมครับ
มากถึง 230,000 ไร่นะครับ อันนี้คือแค่เฉพาะด้านพืชนะคุณผู้ชม
กดปิดครับผม
ไปต่อที่ด้านประ
เรียบร้อยครับ ประมาณนี้ครับ โหลดแอป แล้วก็ย้ายแอปนะครับ ลูกค้าทำตามได้เลยนะครับ อยากได้แอปไหนก็ เข้าไปที่แอปนะครับ แล้วก็จะมีหมวดให้เลือกนะครับ ประมาณนี้ครับผม ยังไงก็คอมเมนต์ไว้ครับ จะให้ทำคลิปไหนนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ แค่นี้